หน้าดีไซน์โครเมียมนะฮะทำให้ดูหรูหราและเพิ่มความโดดเด่นมากขึ้น พร้อมกับล้ออลลอยขอบ 18 ดีไซน์สวยงามเพิ่มความเป็นพรีเมียม กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่เองกับพี่แมนอีกเช่นเคยที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนครนะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเจ้านี่เลยนะครับ สุดยอดรถ PPV อเนกประสงค์นะครับ ที่ครองใจคนไทยมานานนับ 10 ปีก็จะขาดไม่ได้เลยกับคันนี้ Toyota Fortuner นะครับในรุ่น 2.4V ปี 2019 คันนี้นะครับไฮไลท์แตกต่างจากรุ่นอื่นๆแน่นอน เพราะพี่แมนกล้าท้าให้การันตีไป search ราคาในเว็บได้เลย เราจะขายเพียง 799,000 บาทเท่านั้น ย้ำว่า 799,000 บาทเท่านั้น ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้ นอกจากที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนคร อยากรู้ว่าคันนี้จะว้าวขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมรีวิวกันเลยครับท่านผู้ชมคันนี้นะฮะ Fortuner นะครับเป็นปี 2019 นะครับเป็นรุ่น Minor Change นะครับ หน้าตาก็จะหล่อเหลาเอาการขนาดนี้เลย เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam มีไฟ daytime running light ถัดมาด้วยด้านนี้เลยครับ เป็นกระจังหน้าดีไซน์โครเมียมนะฮะทำให้ดูหรูหราและเพิ่มความโดดเด่นมากขึ้น แล้วเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านข้างกันว่ามีอะไรแตกต่าง และมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามมาเลยท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับให้มาพร้อมกับล้ออลลอยขอบ 18 ดีไซน์สวยงามเพิ่มความเป็นพรีเมียมนะครับด้วยหน้าที่เป็นด้านเงา ตามมาด้วยออปชันด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าได้ด้วย มีไฟเลี้ยวมาให้ด้านข้างเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเปลี่ยนเลน ตามมาด้วยนะครับ ตัวนี้เลยมือจับด้านข้างนะครับสองประตูฝั่งซ้ายขวาจะเป็นที่เปิดประตูแบบ Keyless Go ล็อกและปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันว่าฝาท้ายไฟฟ้าคันนี้จะว้าวขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมกันครับ ออปชั่นด้านหลังนะครับ ก็ดูโดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้าเช่นกันนะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวเราเริ่มจากไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ตามมาด้วยด้านบนนะครับ สปอยเลอร์ใบใหญ่ๆ โตๆ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ด้านหลังตัวนี้นะฮะจะมีกล้องมองหลังมาให้พร้อมกับปุ่มเปิดสวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันบ้างท่านผู้ชมว่าคันนี้นอกจากราคาที่เร้าใจแล้วข้างในเนี่ยสวยสะดุดตาของท่านหรือเปล่าเนี่ยให้ผู้ชมตัดสินกันได้เลยครับท่านผู้ชมไปตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วขึ้นมาเนี่ยเย็นฉ่ำเลย เวลาเปิดแอร์เย็นได้แบบ โอ้ยขอนอนสักงีบได้ไหมเอ้ยไม่ใช่นะครับเอ้ามา ตัวโซนพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม control ระบบมัลติมีเดียนะครับ ฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่มควบคุมจอหลักฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มควบคุมระบบมัลติมีเดียนะครับรับสายวางสาย ส่วนไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ Fortuner เขาให้มาด้วยนะครับกับ Paddle Shift ที่พวงมาลัยตามมาด้วยตัวนี้เลยนะครับ จอมัลติมีเดียแบบทัชสกรีนรองรับกล้องมองหลังด้วยนะครับ และตัวนี้นะครับมี Navigator ต่อบลูทูธได้ด้วย ตามมาด้วยระบบ Air Auto นะครับ ซึ่งจะสามารถ control แอร์หลังได้ด้วยนะฮะ มาตรงแท่นเกียร์กันบ้างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับ ว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวดูจากสรีระพี่แมนนะตามไปกันเลยครับท่านผู้ชม ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ฝั่งประตูนะครับ ก็จะบุด้วยหนังด้วยเช่นกันนะครับ เป็นแบบ soft touch นะครับ ขึ้นลงง่ายมากนะครับ มีคานจับขึ้นให้แบบนี้เลยนะฮะเบาะเนี่ยจะปรับได้ 2 ระดับนะครับ นั่งได้หมดเลยนะครับ แล้วเบาะตัวนี้จะแบ่งเป็น 60-40 นะครับ สามารถพับได้ด้วยนะครับ ของทุกอย่างยังครบหมดเลยฮะเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ารถกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจมากกว่าการรีวิว ไปกันเลยครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ในเมื่อกระแสตอบรับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยขายดิบขายดี เราก็ขอจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับชาวแฟนเพจกอริลลาคาร์นวนครนะครับ กับคันนี้ในราคาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้น แถมที่สำคัญเลยครับท่านผู้ชม ดาวเริ่มต้นที่ 0% ผ่อนเริ่มต้นที่ 13,000 กว่าบาทเท่านั้น ย้ำว่าคุณฟังไม่ผิดครับ ราคา 799,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 0% ผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,000 กว่าบาทเท่านั้น รีบๆจองเข้ามากันครับ ในเมื่อรถที่ราคาเร้าใจแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ และคุณยังจะได้รถที่สามารถการันตีคุณภาพการตรวจสอบมากกว่า 344 จุดจากบริษัท Goo Inspection เราเปิดบริการทุกวันและมีสต็อกให้เลือกมากกว่า 200 คัน เพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยนะครับ พร้อมแล้วโทรเลยที่ 0924478888 คุณสามารถเข้าไปชมเนื้อหาดีๆ และโปรโมชั่นพิเศษได้เลยตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ พร้อมแล้วรีบๆกันมาหน่อยนะครับ พี่แมนอยากขายมากเลยจริงๆนะครับ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณสำหรับตอนนี้พี่แมนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ